ว้ายฉัน ไม่ต้องลงรีบลงไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ยโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบไปก่อนรีบไปรีบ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 โอ้ยมันอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่นี่ที่เตียนเต้น โอ้ยโอ้ย โอ้ยทันแล้ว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  เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องรีบแต่งชุดแล้วเนี่ย โอ้ยลืมมาชุดกลับบ้านนี่ก็แย่เหมือนกันแล้วเนี่ย เอ้ยหูฟังหูฟังหูฟังโอ้ยถอดไม่ทันเนี่ย เอ้ยขอโทษค่ะ เอ้ย นี่ทำไมเธอมาสาย ก็พอดีตื่นตี 5:59ค่ะก็เลยรีบมา1 นาทีเลยค่ะไม่เป็นไรนักเรียนยังมาไม่ครบ ยังมาไม่ครบเหรอคะ ใช่แต่ถ้าเกิดใครมาเช้าก็จะได้เรียนท่าใหม่ก่อน อ๋อโอเคค่ะ วันนี้จะมาเรียนท่านี้ นี่ อุ้ยทำได้ไงคะ เด็กชายนาวิน รีบเดินตรงนี้ เราต้องทำ ก่อนอื่นเราจะวอร์มก่อนนะ มาวอร์ม ก่อนอื่นเราต้อง วอร์มด้วยท่านี้ก่อนนะจ๊ะ อุ๊ยแป๊บนึงนะ ชึบ ไม่ใช่ งี้ กับ มา เริ่ม มา1 2 3 4 5โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องทำท่านี้ ท่านี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ครูเป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไร มาเราต้องลองทำไปเรื่อยๆก่อน ก็ยกขึ้นไปได้เลย มา นักเรียนลองทำเอาเธอก่อน อ่ะหนูเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ ชึบชา เจ็บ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  งั้นเธอพักก่อน อ่ะเด็กชายมาวินทำให้เพื่อนดูหน่อยสิต้องเรียกพี่ค่ะครู อุ้ยได้แล้วครับ งั้นเราเธอลองทำมันเจ็บขาค่ะ อ่ะเราทำแผลให้ชึกชึกชึก หายแล้วค่ะ มา อุ้ยได้แล้วค่ะครู มาทำไปเรื่อยๆ โอเค พวกเธอเก่งมากแล้ว ค่ะค่ะ ต่อไปไปที่บาร์แล้วไปยืดกล้ามเนื้อซะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต้องอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ มา หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า 10โอเค อีกท่าหนึ่ง ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อีกท่าหนึ่ง ชึบ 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 เสร็จแล้ว พวกเธอไปทำอะไรก็ได้ ไปน้องไป ไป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  มาเต้นกันตรงนี้ ฉันเต้นด้วยนะ เอาท่าใหม่ที่ครูสอนเลยดีกว่า มา เริ่ม เต้น